ฉันหลุดเข้าไปในโลกของนิยาย
แต่ทำไมต้องให้ฉันมาอยู่ในร่างของยายแม่บ้านนี่ด้วยอะ
ออกไปสิแม่บ้านไปยืนเกะกะทำไมวะ
ไม่ได้ยินเหรอคะมายืนโง่อยู่ทำไม
นี่คงเป็นคุณบีสุดขี้วีนแฟนของเจ้านายเราสินะ
เร็วๆออกไปสิ
ค่ะ
ทำไมฉากนี้มันคุ้นๆ ต่อไปเราจะตกบันไดแล้วพระเอกมาช่วยไว้นี่ เป็นไปตามนิยายเลย
คุณเป็นไรไหมครับ
ไม่เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
จะขอบคุณทำไมล่ะครับผมกำลังจะก้มเก็บของแล้วคุณก็ล้มมาทับผมเนี่ย
ลืมไปว่าอีเพจคนนี้ปากหมาแถมยังขี้เก๊กอีก
จริงด้วย นิยายเรื่องนี้มีคนตายนี่หว่า แต่ ฉันยังอ่านไม่ถึงตอนนั้นเลยนี่
ว่าไงครับคู่หมั้นของผม
มาช้าจังเลยนะคะ ฉันคิดถึง
งั้นสองคนหอมให้เราดูหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวจะถ่ายรูปค่ะ
โอ้โหเหมาะสมกันมากเลยนะครับคู่นี้
เหมาะสมกับผีนะสิ
ร้อนก็ร้อน แต่ไม่เป็นไรฉันทำได้เพื่อเกาะคุณดัง
การแต่งงานของเราอ่ะมันก็เป็นแค่ธุรกิจผมต้องการแค่เงินของพ่อคุณนั่นแหละ
ฉันก็ต้องการแค่ชื่อเสียงเท่านั้นแหละ
นี่เธอได้ยินที่เราสองคนคุยหมดเลยเหรอ
ค่ะก็คุณสองคนอ่ะไม่ได้รักกันแต่มั่นกันเพราะธุรกิจ
เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับถ้าข่าวนี้หลุดออกไปเมื่อไหร่อ่ะ ฉันเอาเธอถึงชีวิตแน่
ฉันก็ไม่ปล่อยเธอไว้แน่
ค่ะฉันจะไม่หลุดปากแน่นอน
ข้อสิ่ง
นี่พี่เลิกเมาสักทีเถอะ
มึงมาก็ดีละมึงไม่ใช่ดิ
รอก่อนสิฉันยังหลอกบ้านเนทไม่สำเร็จเลย
ไหนอะเงินอะเอามาดิเอาหน่อย
ไม่มีก็บอกว่าไม่มีไงปล่อยดิ พี่ สวยแล้ว แค่นี้ก็สิ้นเรื่อง
นี่มัน พี่ชายขี้เมาของบีนี่ เฮ้ย ไม่หายใจ อย่าบอกนะ คนที่ตายในนิยายคือพี่ชายขี้เมาของบี แล้วคนที่ ก็คือบี
ทำอะไรแม่บ้าน นี่เธอทำอะไรลงไปอ่ะ
โอ้ฉันไม่ได้ทำนะคะฉันแค่ผ่านมาทางนี้
ฉันไม่เชื่อเธอกำลังอำพรางศพใช่ไหม
เฮ้ยฉันไม่ได้ทำจริงๆนะคะ คนที่ทำคือ
คือเธอนั่นแหละนิว
คุณนั่นแหละที่เป็นคนทำอ่ะหรือต้องให้ฉันบอกล่ะว่าคุณอ่ะเป็นใคร
เธอพูดบ้าอะไรของเธอเนี่ย
ก็คุณ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมทุกคนหยุดนิ่งแบบนี้ อย่าบอกนะ ว่านิยายไม่ให้ฉันบอกความจริงอ่ะ
เฮ้ยพวกคุณเป็นใครอ่ะแล้วผมมาอยู่ที่นี่ได้ไง
นี่ นายจำอะไรไม่ได้เลยงั้นเหรอ
ผมอ่านนิยายอยู่ดีๆแล้วก็สลบไปอยู่ๆก็มาโผล่ที่ร่างนี้
อะไรกัน นิยายอะไรของนาย
ไร้สาระไปเถอะคุณ
นี่ คุณก็มาจากโลกอื่นเหมือนฉันเหรอ
ผมมาจากเมลเทนเบิร์กอ่ะคนรับใช้ผมชื่อปราชิก
ฮะ
ฉันก็หลุดเข้ามาในนิยายน้ำเน่านี่เหมือนกัน ฉันจำเป็นต้องทำเพราะฉันเปลี่ยนพล็อตเรื่องไม่ได้